สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกเสือ Go Together เปอร์ครับแอมครับออมครับ พี่อาค่ะ เดียวครับเดียวครับเดียวครับ ที่นี่เมืองตาก
อยู่ที่สวนสมุนไพรของชุมชนสันประปานะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแปรรูปสมุนไพรกันค่ะ ตามมาดูเลยค่ะเพื่อนๆ จากโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าปุยครับ
ครับ
ทุกคนคะนี่คือครูรักนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ
อันนี้นะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้นะคะ อันนี้คือสเปรย์สมุนไพรไล่ยุงนะลูกทำจากสมุนไพร 100%นะคะ แล้วก็สมุนไพรที่เราปลูกไว้ในแปลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาแปรรูปใช้ในครัวเรือน แล้วก็ใช้กับหนูๆเวลาก่อนไปโรงเรียนเนี่ยฉีดกันยุงไว้นานถึง 16 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราไม่อาบน้ำนะคะ ตัวนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือยาดมลูก เป็นพวกยาดมแล้วก็ยานวดได้ด้วยนะคะทำจากไพลที่เราปลูกไว้ไพลขมิ้นนะคะ แล้วก็มาผสมกับน้ำมันหอมระเหย มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดแมลงสัตว์กัดต่อย แล้วก็เอาไว้สูดดมได้นะคะ อันนี้ตัวน้ำมันไพลแท้แก้ปวดเมื่อย ปวดข้อเข่า นิ้วล็อกตัวนี้นะคะ ก็เวลาเราปวดเมื่อยหรือคุณพ่อคุณแม่ปวดเมื่อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาสมุนไพรตัวเนี้ยมาแปรรูปแล้วก็ทำให้ใช้ภายในครัวเรือนเราได้ แล้วก็ออกจำหน่ายได้นะคะ แล้วเราก็จะมียาหม่อง ยาหม่องนี่ก็เหมือนกัน ก็เอาพวกสมุนไพรในเนี้ยมาเคี่ยวทำเป็นน้ำมันก่อน
ใช้เวลานานไหมคะ
อันนี้นะคะ ก็เราก็เก็บสมุนไพรมาเตรียมละพร้อมละเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมง พอเราได้น้ำมันตัวนี้ขึ้นมา เราก็จะมาขึ้นรูปเป็นยาหม่อง มันก็จะมีอุปกรณ์มี ไอตัวที่จะต้องใช้ในการทำยาหม่องอีกทีหนึ่งนะคะ ก็มีหลายตัวนะคะ เดี๋ยวก็เราค่อยศึกษาต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นยาดมสูตรโบราณ ก็จะเอาอันนี้ค่ะ สมุนไพรต่างๆ เนี่ย เอามาตากให้แห้งก่อนนะคะ ตากให้แห้งแล้วเราก็มาผสมกับน้ำมันหอมระเหย อันนี้อยู่ได้2 ปีเลยนะลูก เอาไว้ให้คนเฒ่าคนแก่คุณยายไว้ดมเวลาเป็นลมนะคะ เดี๋ยวยังไงคะ เราจะเข้าไปชมในแปลงกันก่อนดีไหมคะเชิญค่ะ ไปชมกันในแปลงไหมลูกไปดูในแปลงนะคะ นี่แปลงของเรานะคะนี่ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมลองเด็ดใบมันดมนะคะ อันนี้คือตะไคร้หอม ไม่เหมือนค่ะ ตะไคร้นี่มันเป็นตระกูลหญ้า ตะไคร้เรากินได้ แต่ตะไคร้เนี่ยเขาไม่นิยมมาไปกินนะคะลูกเขาไว้ทำยาโดยตรง
กินเหมือนอันนี้
ใช่กินเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเอานิยมไปทำยาโดยตรง แล้วก็ทำลูกประคบตัวนี้นะคะ เห็นไหมครูปลูกไว้เยอะแยะเลย ถ้าใครสนใจอยากขยายพันธุ์ก็มาขอแบ่งไปได้นะคะ ถูกใจไหมลูกชอบไหมคะสวยไหมคะ
ตะไคร้หอม
เวลาหนูเอาไปปลูกไว้ที่บ้านก็ได้นะคะเวลาหนูอยากจะทำยาหนูก็สามารถทำได้ วันนี้เรามาดูแปลงตัวนี้
เนี่ยเราจะมาปลูก
ไผ่รู้จักไหมคะมันรกด้วยเองหน่อย
อ๋อมเราจะมาปลูกผักแบบนี้
ต้นไผ่ มันจะเป็นหัวนะลูกมันเป็นหัวแล้วก็เนื้อสี ค่ะเนื้อมันจะสีเหลืองจะเอามาเวลาเราจะทำนะเราก็มาซอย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 ก่อนเอาไปทอดน้ำมันที่เราจะมาทำยานวดที่หนูเห็นนะถ้าเราจะทำยานวดเราก็ไปทอดน้ำมันถ้าเราจะเอาทำลูกประคบเราก็ไปตากแดด อันนี้นะคะเนี่ยไพลเป็นยาเอกนะลูกไพลมันต้านการอักเสบนะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยเวลาเราสมัยก่อนเห็นไหมเวลา เคยได้ดูหนังจากวงโดนเคี่ยนไหมคะเขาจะเอาไพลเนี่ย เห็นไหมเอาไปใส่ลูกประคบแล้วก็ทาหลังอันนี้ค่ะมันแก้บรรเทาอาการอักเสบเป็นแผลสดอะไรได้หมด นี่นะคะแปลงไผ่ นี่เรามาดูลูกนี้ ทำได้เอาไปใส่พริกแกงแล้วก็ทำอะไร ทำแกงเหลืองแกงฮังเลแกงอะไรที่เหลืองๆทั้งหลายเห็นไหมลูกแล้วเราก็สามารถที่จะ เอามา ทำเป็นอะไรผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็ได้เห็นไหมทำแป้งที่พม่าทาเหลืองๆอ่ะเขาก็เอาผสมตรงนี้เพราะมันจะแก้ผดผื่นคันนะคะ แล้วก็ทำให้บำรุงผิวด้วยตัวนี้นะคะขมิ้นลองดูสิ บ้านใครมีมั่งรู้จักไหมคะเนี่ยบ้านใครมีมั้งคะ
มีครับ
ปลูกไว้นะลูกนะ
อยากปลูกผัก
ให้คุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้นะมีประโยชน์แล้ววันหน้าถ้าเกิดยังไงก็เราสามารถที่จะเอามาจำหน่ายได้นะเอาหัวมันนะลูก อายุของเขาอะนะประมาณปีกว่านะลูกสมมติว่าเขาขึ้นตอนเนี้ยจะเก็บได้ก็ประมาณเดือนสิ้นปีอ่ะพฤศจิกาธันวาเราถึงจะสามารถเอาหัวเข้ามาใช้ได้ พอเราหัวเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกคือปลูกทีเดียวเลย ปลูกทีเดียวเราก็สามารถที่จะใช้ ไอ้ตัวนี้ก็ได้ตลอดเลยมาดูตัวนึงลูก อันนี้ของข้างนี่ แก้ผดผื่นคันจากเพื่อนเวลาเป็นพวก ไอ้พวกคันทั้งหลายเป็นพวกไอ้พวกไอ้อะไรนะ
เป็นผื่น
เป็นเกลื่อนเป็นเพื่อผื่นคันพวกเนี้ยเราสามารถที่จะเอามาสกัดเป็นยาฉีดแก้คันได้แล้วหรือมาสกัดเป็นน้ำมันเอาทาแก้คันได้นะคะ รู้จักกระเจี๊ยบแดงไหมคะกระเจี๊ยบแดงก็นู่นทางนู้นกระเจี๊ยบแดง เอามาดู กระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวก็กินเป็นยานะลูก อันนี้สามารถจะช่วยกระเพาะได้ค่ะเวลาใครเป็นโรคกระเพาะนะตัวนี้เคยกินไหมคะไหนใครเคยกินบ้าง
เคยกินเป็นแบบเขาเอาไปอบกรอบ
อบกรอบเคยกินไหมคะ
เคยครับ
ตัวนี้เป็นดีนะลูกดีต่อสุขภาพจะช่วยเคลือบกระเพาะเวลาคนเป็นโรคกระเพาะนะคะอันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะใบเขาจะแบบนี้
ใบเหลือง
อันนี้กระเจี๊ยบแดงจะเป็นแบบนี้
ยังไม่ออก
มันลูกมันยังไม่ออก
เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่า สมุนไพรของชุมชนสันปาสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง วันนี้เพื่อนๆทุกคนได้สมุนไพรกลับบ้านกันทุกคนเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณครูรัฐด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ